ได้ครับ
วันนี้ได้เริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วพี่เซนเรื่องแรกของเอ่อ Idol Factory เลย
ครับ
กับปีนี้
ก็เป็นโอกาสดีครับ ที่วันนี้เราได้เออเปิดตัวหวานใจผู้ใหญ่จอมของเราครับเป็นเรื่องแรกก็พวกเราก็ลุ้นกันมากๆว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงอะไรครับวันนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟนๆก็ดีใจมากครับกับเรื่องแรกของปีนี้ของทาง
ฮะ ใช่ฮะ ฮะ
Idol Factory ครับหวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
ครับ ฮะ
เส้นเรื่องของเรื่องหวานใจผู้ใหญ่จอมเป็นยังไงบ้างคะเส้นเรื่องเส้นเรื่อง
เส้นเรื่อง
เรื่องของหวานใจผู้ใหญ่จอม
เส้นเรื่องอะครับก็คือ
อ่ะ
อ่าได้ได้เออ
เส้นเรื่องอ่าเพราะว่าพี่พูดไม่เก่งพี่ขอชิงเล่าเรื่องนี้แล้วกันเนาะ
ครับ โอเคได้ครับ
<laughs> คือมันเป็นเรื่องของเอ่อ
น้องโย
น้องโยธินเนี่ยครับที่ต้องถูกโยกย้ายจากเด็กเมืองเด็กกรุงเทพนะครับต้องมาอยู่ชนบทด้วยเหตุจำเป็นนะครับด้วยวีรกรรมเขาเป็นตัวแสบเนี่ยครับแต่การที่เขาเป็นอยู่แบบเด็กเมืองมาตลอดชีวิตพอมาอยู่บ้านนาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเจอผู้ใหญ่จอมคนนี้ครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นว่าตอนแรกๆมันคงแบบมีขัดกันบ้างเพราะว่าไม่ไม่ชินกับธรรมชาติที่นี่แต่สุดท้ายแล้วครับมันก็จะนำไปสู่ความรักของทั้งคู่ครับอืม
คือตอนแรกเขาจะได้ไปเมืองนอกครับแต่สุดท้ายแล้วเขาได้มาเป็นนอกเมืองแทน
ไปเมืองนอก นอกเมืองฮะ
บ้านนอก
มันนอกเลย
ใช่ครับมาอยู่มาดูของดีโพชัย
อื
เออ
นะครับ <laughs>
อยาก
ม
ประมาณนั้น
รู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
เออ
นะครับ
การทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
ผมแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ทำโอ้โหผมว่ามันมันมันเป็นฝันที่เป็นจริงเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่าคือแรกเลยพอเห็นว่าเป็นทางเซนทั้งภูมินะครับพอเข้าซีนนะผมรู้สึกว่ามันน่ารักมาก
ครับ <laughs>
มอนิเตอร์ที่ผมดูอยู่เขินกันทั้งทุกคนหลังมอนิเตอร์เขินหมดเลย
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเฮงมากเลยครับที่ได้คู่นี้
อืม
อย่างเขาเขาตรงกับ character ตัวละครยังไงบ้างคะ
อ่าคืออย่างโยธินนะครับโยธินก็คือความซนความตัวแสบความแบบเด็กดื้อชัดเจนออกมาหมด
อ่า
จริงๆส่วนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ครับแต่ก็มีมุมแบบอบอุ่นแบบน่ารักดีครับอ่าถือว่าค่อนข้างตรงเลยครับ
ฮะ
แสดงว่าจะได้เห็นเคมีของคู่นี้แน่นอน
โอ้แน่นอน
หลังกล้องหลังกล้องยังฮอปขนาดนี้
อ่า
ฮะ
นะคะคุณนะคะทำงานกับพี่เซนกับผู้กำกับเป็นไงคะ
โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้คือรอเวลานับถอยหลังเปิดกล้องฮะเพราะว่า feedback ก็คือตอนไปออกกองเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากออกกองทุกวันเลยเพราะว่ามันมีแต่แบบเสียงหัวเราะความสุขเนี่ยฮะแล้วก็ทุกๆคนอะรอบตัวที่ออกไปออกกองด้วยกันฮะเขาบอกว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะเปิดกล้องเนี่ยอยากไปด้วยเลยเปิดกล้องเมื่อไหร่แล้วบอกนะวันไหนจะไปกองด้วยเพื่อไปดูแบบมันเขาเรียกว่าอะไรเรามีความสุขได้ไปทำงานเนี่ยเราก็อยากจะไปทำมันทุกวันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้ภูมิกับที่ดีแล้วก็พี่เซนนะ
ยินดีครับ
อยู่ด้วยกันนะ
เซนคือเขา comeback กลับมาเป็นสายวายอีกครั้งหนึงเลยนะอย่างเรารู้สึกยังไงบ้างได้กลับมานะ
ฮะ โอ้โห รู้สึกเราตื่นเต้นนะตอนแรกว่าเราก็ต้องทำตัวเองให้พร้อมให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วครับชื่อเสียงวิเซนเขามีมานานนะเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้เทียบเทียมแล้วก็เหมาะสมกับพี่นะ
อ๋อครับ
ค่ะเราคาดหวังว่าว่าคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
ครับ
ส่วนตัวจอบใจจริงเลย จะได้เขิน พูดเลย จะได้เขิน
ครับ
ผมยังเขินเลยอ่ะอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคู่นี้น่ารักจริง ๆ น่ารักจริง
อ่า
ๆ แล้วก็ตัวละครแวดล้อมทุกคนที่อ่าที่อยู่ในเรื่องนะครับ ทุกคนมีเสน่ห์หมดเลย อันนี้ผมรู้สึกว่าผู้ชมจะได้ความแบบความน่ารักน่าเอ็นดูของครอบครัวโพชัยอันนี้แหละครับ
นี่มีแผนจะไปถ่ายที่
ใช่
location ต่างจังหวัดไหมคะ
โอ้ต่างจังหวัดหมดเลยครับ
โอ้โหทุกซีนเลยฮะ
เอาแค่แค่ที่เห็นกันวันนี้ครับ มีแต่ต่างจังหวัดครับ
อ่า
ถ้ารู้จักกรุงเทพก็เรียกว่าเออชานของกรุงเทพทีหนึ่งก็ถึงเป็นกรุงเทพที่ต้องนั่งรถไปชั่วโมงกว่าครับ
ใช่ อืม
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
สนุกเลยใช่ไหมการถ่ายไพลอต
สนุกครับ สนุกมากครับจริงๆ
ผมว่า
คืออย่างอย่างที่น้องภูมิบอกไปคือเรารู้สึกว่าเรานับวันรอที่เปิดกล้องมากๆเพราะว่าทุก moment ที่เราไปเล่นนะครับเราไม่ได้เหมือนแค่ว่าวันนี้เรามาทำงานนะแต่วันนี้เราเหมือนไปไปสนุกกันไป enjoy กัน
อืม ใช่
ใช่ใช่
คิดถึงกันว่าแบบมันจะมีอะไรกันแล้วก็ไปฟังเสียงหัวเราะผู้กำกับอะไรเงี้ยครับชอบไปฟังเสียงหัวเราะผู้กำกับ
ครับ
<laughs> นะครับจะดราม่าจะเดือดอะไรก็แล้วแต่ยิงปืนฆ่ากันตายผู้กำกับผมหัวเราะได้หมดครับ <laughs> ครับ
ครับ จริง
แล้วเซนต์มีความแบบแอบประหม่าไหมกับการแบบกลับมา
อืม
เล็กๆครับเล็กๆเรารู้สึกว่าจริงๆเราแต่เรามีความคิดถึงและโหยหามากกว่าว่าเรารู้สึกว่าเราเราโตกับซีรีส์วายครับผมก็เติบโตกับซีรีส์วายเองอยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เรารู้สึกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนนะเราก็ยังอยู่กับซีรีส์วายมาตลอดนะครับจนวันนี้เรารู้สึกว่าเราคิดถึงมากๆเราอยากที่จะเล่นมากๆจนวันนี้เรามีโอกาสได้มานำเสนอในรูปแบบที่แบบว่าเออผมหวานใจผู้ใหญ่จอมอะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากทุกคนเพราะว่าก็ดีใจด้วยที่ได้ทั้งพี่วุ้นมากำกับได้เล่นกับน้องภูมิเองน้องภูมิก็เป็นน้องที่น่ารักมากครับก็หวังว่าทุกคนจะแบบให้กำลังใจพวกเราแล้วก็คอยติดตามพวกเราหวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
จาก pilot เมื่อกี้นี้คือมันมีความ comedy เยอะอยู่เลยนะ
ครับ
เรา
ใช่ครับ
แนวเราทั้งคู่ไหม
คือตอนแรกก็คิดว่าเอออาจจะไม่ใช่
โอ้โห
<laughs> นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องที่เล่นมานะครับเออบู๊แอคชั่นมาตลอดเลยหนังรักอันนี้ก็คือแบบโอ้ comedy comedy นะครับก็ได้เต็มๆกับพี่วุ้นผมเคยชิมลางกับพี่วุ้นมาเรื่องหนึ่งก่อนแล้ว
อ่า
อ่า
อะไรฮะเราก็เราก็ไม่คาดคิดว่าพอได้ชิมลางกับพี่วุ้นแล้ว comedy เลยครับก็ comedy จริง
ใช่
เอาแล้วอย่างภูมิอะยากไหมคะ
ๆอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเหมือนเล่นเป็นตัวเองครับเรื่องนี้รู้สึกว่าเราเล่นเป็นตัวเองแล้วก็เหมือนเพิ่งรู้ว่าตัวเองเล่นตลกได้นิดหน่อย
อ่า
ผมไม่นิดหน่อยนะครับไม่นิดหน่อยนะ
ไม่ คือคือผมก็ดูแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะออกมารู้หรือว่าหน้าตลกก็ไม่รู้แล้วเห็นมีแต่คนขำอาจจะเป็นการแสดงหรือเปล่าคือตลกรู้สึกว่าเป็นอีกช่องหนึ่งที่เรา
ครับ
อืม
สนใจแล้วก็อยากเล่นให้มันเพิ่มเติมมากกว่านี้เพราะรู้สึกว่าเล่นเวนี้มันเฮ้ยถูกทางเราแล้วเออมันมาเวเราแล้วอันเนี้ยฮะ
อ่า
ต้องมีสักหนึ่งตับแล้วไหมคะ
นะครับ อะไรนะยางสีเหลือง
กล้วย
โอ้ย
เนี่ยครับเขาเป็นคนตัดมุกผมไปอย่างนี้แหละครับ
ตัดมุก
เอ้า
นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับก็จะได้เห็น moment น่ารักน่ารักประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยกับซีรีส์
ครับ
comedy comedy นะครับกับหวานใจผู้ใหญ่จอมรับรองว่าเจอกันกลางปีนี้แน่นอนครับ
อ่า ครับผม อ่า
อันนี้แฟนจะได้ชม
ประมาณกลางปีครับประมาณกลางปี
ครับ
อ๋อปลายปีก็คือเริ่มถ่ายทำเลย
ถ่ายทำเลยครับเดี๋ยวเนี่ยอาทิตย์หน้าถ่ายทำแล้วครับ
ใช่
ที่หน้า
ครับ
ใช่ครับ
โอเค โอเคอ่ะฝากหน่อยเนาะเรียบร้อย
ประมาณนั้น ได้ครับก็เอ่อให้ให้ให้พี่วุ้นฝากไหมครับ
ได้ฮะ
พี่พี่เซนดีกว่า
แล้วครับ
<laughs>
ก็ฝากฝากติดตามด้วยครับกับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับเป็นเรื่องราวรักโรแมนติกคอมเมดี้ของหนุ่มโยธินที่ไปเอ่อไปเจอเจอกับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เพื่อที่จะไปช่วยให้เขาแบบว่าเป็นเด็กดีนะครับแต่ไปไปไปมามันอาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของความรักแทนนะครับฝากติดตามด้วยกับโรแมนติกคอมเมดี้หวานใจผู้ใหญ่จอมรับรองว่าเจอกันกลางปีนี้แน่นอนครับ
ครับ ครับ
น้องภูมิอยากฝากอะไรไหมคะ
อยากฝากนะครับวันที่ สิบหก นะครับวันพฤหัสนี้นะครับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับเรามีบวงสรวงกันที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค นะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยไปร่วมงานกันได้นะครับแล้วก็มีการเทรน
ใช่ครับ
X ด้วยก็อยากฝากทุกคนติดแฮชแท็กนะครับหวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
ใช่ครับไม่เจอพวกเราก็ดูผ่าน YouTube Idol Factory ก็ได้
ได้ครับ
นะครับฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
insert หน่อยนะ